อยากให้เจ้าสิรินขับรถมาตอนนั้นเลย
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ตอนนั้น ไม่ได้มันยังไม่ถึงสิรินชนช่วงสายๆ
<laughs> เหรอ
อ่า
สิรินมาช้านะ
อ่า
สิรินต้องมาเร็วกว่านี้
กำลังพูดถึงสสของพรรคประชาชนปรากฏว่าไปมีเหตุการณ์รถชนกันกับเจ้าหน้าที่ของสภาเนี่ยค่ะ
อืม สำนักเลขาสภาเลยจ้ะ
พี่ รถคือยับมากเลยอะ
รถยับเลยนะ แล้วพี่เขาบอกว่าเขาขับแค่แปดสิบเองอะหนูพิมพ์
ฮัลโหล ในที่จอดรถขับแปดสิบไม่ได้
<laughs> นี่ฮะ
ขอบคุณสำหรับภาพค่ะอาคารจอดรถ ต้องขับกันเร็วขนาดไหนหรอมันถึงบุบขนาดนี้
ต้องแบบว่าเล่นเกมชิงที่จอดรถอะเธอ
เขามีชื่อแต่ละคนจ้ะพี่จ๋าเขามีชื่อสสแต่ละคนจ้ะประเด็นคือต้องขับเร็วขนาดไหนเขาบอกเขาไม่ผิดเขาขับมาทางตรงเจ้าหน้าที่น่ะผิด
<laughs> อันนี้รถสิรินหรือรถเจ้าหน้าที่
รถสิรินค่ะ
สิริน
รถ รถเจ้าหน้าที่มีไหมสีน้ำเงินน้ำเงินสีทึบๆอะ
สิรินแปดสิบ มันยับได้ขนาดนี้เหรอสิริน
แต่ในที่จอดรถไม่ขับกันแปดสิบค่ะพี่
เออ
ขับแปดสิบไม่ได้ค่ะ <coughs> สิรินบอกว่าเขาขับรถแปดสิบมาโดยตลอดคือไอ้นี่ไงกฎหมายไงขับรถในเมืองอ่าต้องไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม อันนี้มันใต้ถุนอาคารแล้วครับพี่คะไม่ใช่ในเมืองอ่ะ
ปรากฏว่า แหล่งข่าวระดับสูงบอกสิรินเนี่ยถูกพรรคประชาชนเนี่ยเตือนมาตลอดเรื่องอย่าขับรถเร็ว
แต่สิรินบอกว่าพรรคก็ไม่เคยเตือนผมนะครับ
จดหมายก็เคยทำไปเตือนเธอไม่ใช่หรอ
เอาจดหมายมาดูหน่อยสิอันอยากเห็น
เดี๋ยวนี่นี่นี่รถเจ้าหน้าที่
โหครูดกันนะ
มันต้องแรงกันเบอร์ไหนอะพี่
อืมไม่แปดสิบแล้วล่ะ
สิรินชนเขาไหมเพราะว่าสิรินมันใช่ไหมถ้าดูตามตามตามตำแหน่งแผลรถอะเนาะ
เขาเขาบอกว่าเขาอะขับมา
ตรงเขาขับตรง
แล้วรถเจ้าหน้าที่อะ
ชน
ชนเขาอืม
ใช่ เรื่องนี้ไม่ต้องเถียงหรอกใครผิดใครถูกดูแผลก็รู้
อืม
อืมดูแผลก็รู้
แผลเก่าอะเหรอ
แผลเนี่ยล่าสุดนี่แหละค่ะ
แผลเก่าคือใบเตือนจากพรรคไง
เอ่อ
นั่นคือ
ไม่มี
นั่นคือแผลเก่าติดตัวสิริน
อ่ะดูอันนี้นะประมาณห้องคนขับตรงนี้ใช่ป่ะอ่ะดูรถสิรินดูรถสิริน
ใช่ เนี่ย
มันน่ากว่าไหมล่ะมันไม่ใช่ตรงห้องคนขับไหมล่ะ
เออ อืม
เอาไงอะสิริน
นะ เอาไงดีสิริน
ฉันก็กินข้าวกล้องนะ ฉันก็กินหมึกกระตอยที่ไม่ได้เป็นโซเดียมธรรมชาตินะสิรินนะ
โอ๊ย <laughs> กินกุ้งหวานด้วยจ้า
เออ ฉันก็ขับรถเป็นนะสิริน
เออ
แล้วฉันก็สอบข้อเขียนผ่านด้วยนะเกือบเต็มด้วยนะผิดไปข้อหนึ่งนะ
ไอ้ย
ขออวดขออวด
อันนี้เล่าให้ฟังหรือขิงคะ <laughs> สิรินเรื่องมันไม่ใช่จะจบเหมือนคดีทำร้ายร่างกายแฟนสาว
อวดอวดอันนี้อวด <laughs> สิริน ที่บอกอะไรนะหัวไปหม่งโดนโทรศัพท์เอง
ก็คือแค่แบบว่ายื้อแย่งกันแล้วก็หัวไปโขกเฉยๆในที่สุดก็ไปถอนแจ้งความอืมแผลเยอะนะเราอ่ะ
แล้วหัวไปโดนฉันก็งงมากเด็กสมัยนี้ อ่า ค่ะ
พอๆกับรถเลยอ่ะยับอ่ะนะ